เอาละครับก็สวัสดีด้วยนะครับ นี่ก็เป็น Blade Kitten นะครับนี่ก็เป็น part ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาเล่น ต่อจากครั้งที่แล้วกันนะครับ ที่ ได้ผ่านไปสู่ chapter ต่อไป ครั้งนี้ก็มาเล่น chapter นั้นให้ดูกันต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอโหลดกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับ เพราะการโหลดนี้ต้องใช้เวลานะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ต้องขึ้นไปครับโดยการกด E ครับ เพื่อขึ้นไปบนนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวิ่งครับ ไปแล้วครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้ speed ชนมันนะครับเนี่ยครับวิ่งชนมันนะครับ แล้วตรงนี้เราจะไม่ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ และก่อนอื่นนะขออธิบายก่อนครับว่าเมื่อกี้ตั้งแต่ part 2ที่ชุดเปลี่ยนนะนั่นก็คือกด Tab ครับเพื่อเข้ามาเลือกหน้านี้ครับแล้วก็เลือกชุดนะครับ เนี่ยมีชุดให้เลือกหลากหลายครับ ตามที่ท่านต้องการนะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองไปซื้อชุดให้ดูนะครับเรียกว่า ซื้อของเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือดู status ของเรานะครับ ส่วน weapon นี่ก็คือการซื้อของครับ weapon ตรงนี้นี่ก็คือการซื้อของเช่นอันนี้ครับอาวุธ หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยมีชุดให้เลือกหลากหลายครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเราขอเลือกเป็น ชุดไหนดีชุดนี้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 หรือชุดนี้ดีเอาชุดนี้ดีไหมเอาชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
Like new, only one other owner.
เอาชุดนี้ไปก่อนนะ ครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูชุดอื่นกัน
Owner Ton low on stock now.
ชุดนี้เราพอ ไหมเราไม่
You know able to pay with smile.
พอครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บตังค์ก่อน
Bring hacks next time.
นะครับไปดูชุดมันตอนนี้เราก็เลือกมาชุดนี้ครับ เรากลับไปเลือกครับแล้วเราก็เลือกชุดนี้ครับใส่ให้มันแล้วเราก็กลับครับ ตอนนี้เราก็ได้ชุดใหม่มาแล้วครับ ซึ่งผมก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนชุดไปตลอดนะแต่เป็นการก็เขาว่าชุดไหนเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้เราก็ต้องออกครับ แล้วก็ต้องโดดขึ้นไปครับเพื่อไปหยุดไอ้น้ำมันนั่นนะครับ ครับข้ามมาแล้วครับ วิ่ง ปากขึ้นซะ ครับมาถึงแล้วครับ เราต้องทำลายมันให้หมดก่อนนะครับ ทำลายมันที่เรียบร้อยครับแล้วก็ฟันมันครับ เอาละครับเสร็จเรียบร้อยครับ ประตูตรงนี้ก็ได้ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยครับเราก็ต้องลงไปครับเพื่อไปเปิดมัน ระวังครับนี่ครับเราต้องใช้ตัวนี้ครับเพื่อเข้าไปเปิดมัน ตอนนี้ก็ต้องรอครับ แล้วครับมันได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ลงไปครับ เฮ้ยมาบังทำไมใครสั่งให้บังครับ เอาละครับออกมาแล้วครับ ลงไปครับ เอาละครับตอนนี้ก็กลับไปขึ้นมันต่อครับ แล้วก็ไปต่อครับไปเลยวิ่งรวดเร็ว ชนชนต้องชนครับ
Attaboy.
วิ่งครับวิ่งไปอย่างรวดเร็วครับ ตรงนี้ครับมีอะไรอยู่โอ้มีข้างล่างอยู่ครับเป็น ตัวสัตว์ที่อยู่ข้างล่างครับเราจะทำการหนีมันเลยนะอุ้ยโดนไปแล้ว ตายแล้วโดนเต็มเลยครับ ตายแล้วไม่ได้แล้วติดอะไรก็ไม่รู้ครับดูที่หน้าเราครับ เอาละครับกลับมาปกติแล้วไปเลยครับ แหมเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้เราต้องรีบไปก่อนนะครับเพื่อทำเวลาครับ แล้วตรงนี้เราต้อง กระโดดขึ้นไปใช่ไหมครับนี่ครับ เอาติดครับตอนนี้ก็ต้องไปครับลงไป เปลี่ยนของหรืออะไรก่อนนะครับมันต้องมีอะไรอยู่ครับให้เรา ต้องทำการแก้ไขก่อนนะครับแหมรีบเดินมาอย่างรวดเร็วครับเลยไม่ได้ดูเลยว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่า ไปครับ นะครับเราต้องไปทางนั้นแหละครับไปยังไงดี ไปยังไงครับเราก็ไม่รู้ครับเพราะมันไม่ได้บอกครับเทคนิคที่เราจะสามารถ ไปทางฝั่งนู้นได้นะครับ ว่ากันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เงียบเลยครับ ผมไม่รู้จริงๆครับว่าจะไปไงดี ครับปริ้นไปเก็บได้แล้วครับ ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ไป มันไม่มีเหตุผลครับเรามันต้องมีเทคนิคครับที่จะทำให้เรานั้นสามารถไปตรงนั้นได้นะ ใช้ตัวนี้ได้เปล่าใช้ไม่ได้ครับ แต่เราไปไม่ได้ครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ต้องลองไปดูก่อนครับ ว่าที่เก่ามีอะไรนะครับ เราไปครับ มันต้องไม่มีติดอะไรก่อนครับ อ๋อนี่ครับเราต้องกลับไปลองไปสไลด์ดูครับ นี่ครับมันมีทางให้สไลด์ครับโอ้โหเอาละมาครับ
Go get 'em.
ทำลายเครื่อง เอาแล้วครับเครื่องก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็กลับไปเอามันมาได้แล้วครับตอนนี้ ไปเอามัน กลับมานี่ครับเพื่อนรักจ๋าไปกันต่อจ้ะ เอาครับชนมันเลยนั่นแหละครับแหม่อย่ามาบังครับอย่ามาขัดขวางเวลาที่เรากำลังนี่อยู่ ครับโดดครับ อุ้ยโอ้โหตามกันมาใหญ่ เราต้องหลบมันก่อนครับแม่
Attaboy.
ไปครับอุ้ยลงมาเต็มที่โอ้โห โอ้ยติดแล้วไงตายแล้วไงติดเลยโอ้โหลงมาเต็มที่เลย ตายแล้วต้องโดดขึ้นไปโดดขึ้นไป โดดขึ้นไป ช้าเต็มเหนียวโอ้ยเราต้องโดดครับแหมรู้แล้วครับ ใช้ตัวนี้โดดขึ้นไปครับโดดขึ้นไปก่อนครับ ครับตรงนี้ก็จังหวะครับนับ1 2 3 1 2 3อ้อไปถึง ตายแล้วแล้วไปไงดีนะครับลงก่อนครับ
Uh-uh.
ลงไม่ได้ด้วยไป ไปไหมมันต้องมีเทคนิคอยู่ไม่เราก็ต้องทิ้งเลย เอาละกดวิ่งสุดฤทธิ์ไม่ได้อีก โอ้โหตายเถอะ อะไรของมันวะเนี่ยมันจะให้เราทำอะไรกันแน่ของไม่เป็นไรนี่เลยตรงนี้เลย กดวิ่งสุดฤทธิ์อ้าวร่วงโอ้โห อะไรวะ สากกดวิ่งสุดฤทธิ์แล้ว เอาแล้วตรงนี้แหละกดวิ่งสุดฤทธิ์โดดนานเป็นไงครับโอ้ติดแน่นอนบอกแล้วฝีมือไม่กระจอกครับ อ้าวติดซะแล้ว
No.
ตายแล้วติดแล้วโดดทิ้งเลย
Easy boy.
แน่โดดมาเกาะได้อีกคิดดูแล้วกัน
Nope.
โอ้ อยู่ตรงนี้ก่อน ขอลงมาก่อน ไปไม่ได้ด้วยเอาไปได้ครับไปก่อน ทิ้งไปก่อนก็ได้ครับแหม เอาไปไม่ได้อีกติดเราต้องใช้มันด้วยครับแหมด่านนี้ต้องใช้มันมาก จะทำไงกับหินนี่ดีครับ เป็นหินมหาภัยจริงๆครับ แล้วตอนนี้เราจะกลับไงดี อ๋อกลับได้ครับโอ้มันก็ปีนได้ครับ โอ้นึกว่าอะไรซะอีกเราต้องไปทำอะไรก่อนนะขอลงไปข้างล่างก่อนนะครับเอามันมาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน มันต้องมีอะไรก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาตรงนี้นะครับ ไม่เราก็ต้องใช้ทำลายนะแต่ขอลองกลับไปก่อนนะครับ พอกลับไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับอุ้ยมีนี่ก็ลองไปดูก่อน
Go on, boy.
อ้าวไม่ใช่ครับก็แค่ไปเก็บของครับ เก็บ
Here, Skiff.
เก็บเสร็จแล้วป่ะกลับมาป่ะไม่มีประโยชน์ครับ มาโดดได้กูเก่งพอไม่ต้องกลัว ไอตัวแค่นี้ไม่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ ตัวไปเลยสวยงามลงมาแล้วไปเลยเนี่ยแหละไปได้แน่นอนตอนเนี้ย มันต้องใช้ตัวนี้แหละครับแต่เราไม่รู้จะไปไงครับ โดดไปได้ไหม อ๋อโดดไปเลย ใช้ speed jump ด้วย speed jump ก็ช่วยอะไรไม่ได้ speed jump โอ้ย speed jump โอ้ยตายแล้วอย่างนี้จะไปไงดี ตายแล้วต้องค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง
Whoa.
ตรงนี้แหละ
Go!
speed jump โอ้โซดนี่สวยงามโอ้โห
Giddy up!
speed jump ของเราสุดยอด ไปวิ่งโอ้โจโดดสวยงามเอาล่วงกราวมาเลยครับ โอ้ไม่ขึ้นไปข้างบนวะ ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องรีบไปครับทำเวลาครับ เอาอีกแล้วเจออีกแล้วไอ้นี่อีกแล้ว กลับไปก่อน นะครับเรายังไม่อยากจะไปยุ่งกับมันเท่าไหร่ครับ เอาละโดดกลับไปครับมันต้องมีทางขึ้นครับผมมีทางขึ้นอุ้ยตายแล้วเราโดนระเบิดโอ้โหตายแล้ว อุ้ยชาร์จเลือดก่อนเร็ว
Nope.
ใช้เลือดก่อนเลยโอ้ยตายแล้วไม่น่าโง่ครับเดินมาเจอพอดี
Bonus.
เดี๋ยวก็ได้ของครับ แหมเสร็จเรียบร้อยครับไป ขึ้นมา ไปกัน ไปข้างบนไม่ได้แล้วเราต้องไปทางนี้แล้วไป เอาเลยเพื่อน แหมเป็นเพื่อนรักเราอยู่ด้วยกันมานะครับ ต่อไปอุ้ยไปไม่ได้ลืมนี่ต้องกระโดดงี้ โชดนี่โอ้ไม่ขึ้นอีกไม่เป็นไรทำไม
Whoa.
มันต้องมีแรงบวกมันต้องมีแรงบวกมันต้องมีแรงบวกโจดโดดชูดโอ้โหมันติดข้างบนครับเราต้อง ลองดูอย่างอื่นครับเราต้องไปลองดูเทคนิคอื่นก่อน พอดูจากลักษณะแล้วจะขึ้นไม่ได้นะเราต้องไปอย่างอื่นก่อน
Uh-uh. No.
ขอลงไปก่อนนะเพื่อไปเช็คของก่อน
Whoa.
มันติดอะไรล่ะครับเนี่ย ไปครับ โอ้โหมันโดดได้ระยะทีนึงก็ระยะไกลเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่โดดได้ระยะสั้นๆนะเมื่อกี้เห็นอยู่ครับถ้าเราใช้แรงส่งเนี่ยมันจะดีดไปได้ไกลเลยครับ อ๋อนี่ครับเราต้องไปอย่างนี้ครับ ปิ้นไปได้ครับ ปิ้นไปเลยครับ โอ้ยเจออีกแล้วโอ้โห เมื่อกี้ก็โง่ชนไปตั้ง เต็มเหนียวโอ้ยโจโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วโจรระเบิดอีก โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วต้องรีบเก็บโอ้ยต้องทำเลือดก่อนมาทำไม มาทำไมมาทำไมแล้วมาทำไมมาทำไมตีแม่งเลยตีแม่งเลย มาทำหาอะไรให้มึงมานี่ตายไปเลย ไปยังไงดี อุ้ยล่วง ลงมาแล้วแล้วก็มาอยู่ข้างหลังมาแล้ว ต้องพิสูจน์ต่อครับว่าจะไปยังไงดีครับ เส้นทางยังมีให้เราไปได้อีกไกลครับ โชว์โชว์โชว์นี่เก็บได้หมดสไลด์ไปเลย เฮ้ยมันมีของอยู่ข้างใต้อย่างนี้เราต้องมีที่สไลด์ลงไปสไลด์ ไปไม่ได้ด้วยแล้วมันจะทำมาทำหาอะไร เอาติดด้วยนะคิดดูแล้วกันเอา นึกว่าติด ผมไม่ติดบั๊กนึกว่าจะอึ้งแล้วหน่อย มีที่ save ไปเลยครับทิ้งมันเลย โอ้โหเจอแล้ว อะไรแล้วโอ้ บังทำไมไอ้สัตว์มาบังเหรอ โอ้ติดขัดเนี่ยมันน่ารำคาญอุ้ยตายแล้วเลือดจะหมดแล้วอุ้ยลืมไปนี่ถังระเบิด โอ้โหตายแล้วชาร์จเลือดก่อน โง่จะเกือบตายเลย โอ้โหโดนระเบิดเข้าไปทีเอาหนีเลยครับแหม เราจะไม่โง่ตีมันอย่างง่ายๆหรอกครับเราจะต้องฉลาดพอตัวครับ อุ้ยมันเหมือนกับว่ามันมีแรงระเบิดอยู่ โดดไปนี่โดดไปตีเลยเป็นไงครับแหมเราไม่กลัวอยู่แล้วครับ มาถึงนี่แล้วครับ ผมมีตัว missile ด้วยอันตรายแล้วครับตอนนี้ missile ไล่ยิงเราด้วย นะครับตรงนี้ครับเราต้องกดครับต้องให้มันมาช่วยเราครับนะครับไปช่วยครับ
Get 'em!
<coughs> อุ้ยชนโดนเราด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ ครับตอนนี้มันก็ได้ทำลายเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาละครับตรงนี้ก็กลับมาแล้วอุ้ยตัวนี้มาด้วย โอ้โหไม่น่าเชื่อทั้งที่เราก็ติดขัดเอาไว้ตั้งนาน มันกลับมาหาเราซะงั้นได้อย่างงงๆ และงงวยงงงงวย งงเลยครับอยู่ดีมันโผล่มาจากไหน เราก็ไม่รู้ครับอยู่ดีมันก็โผล่มาได้ครับเอาละเอาของก่อนครับ
Ding!
ได้เงินแล้วครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปครับ ไปเลย
Whoa!
วิ่งพุ่งสุดแรงเกิดนี่วิ่งตรงดิ่ง สู่พระสุธาโอ้โจโอ้ติดไม่เป็นไร นะไปต่อครับ นะชะตาลิขิตให้เจ้ากับข้ามาอยู่ด้วยกัน เพื่อเหตุผลบางอย่างติดอีกแล้ว เหตุผลบางอย่างก็คือข้าจะต้องกลับไปช่วยเจ้าต่อแต่ตอนนี้ข้าจะไปช่วยเจ้ายังไงดี ไปไม่ได้แล้วแสดงว่าต้องลงครับ ลงครับแล้วไปครับไปทางนี้แหละครับ ปล่อยตัวลงมาก็ได้ครับนี่ครับ อุ้ยจะยิงกูนะ จริงไม่โดนหรอก มาไล่ตีมันตรงนี้ก็ได้ มาตี ครับกดครับ เอาละครับ ตัวนั้นเราก็ไปได้แล้วตอนนี้ก็ต้องลงไปครับ ไปหาสุดที่รักแล้วก่อนครับแหมอุ้ยอะไรก็ไม่รู้ อ้าวตายแล้วเราไปไม่ได้เราต้องเกาะมันไป ตายแล้วไง อุ้ย เกาะยากด้วย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เกาะเต้ ไอ้ควายตายห่าแล้วไง ไม่ได้ละนี่ต้องกระโดดขึ้นไปซะแล้วนี่เป็นไง ไปครับเพื่อนโอ้โหนี่ลงมาได้นี่ครับลงมาอย่างรวดเร็ว อะไรมาบังทำไมแล้วโอ้ใครสั่งให้มาบัง นะ มีใครสั่งให้มาบังเลยจะบังทำไมล่ะคนเขากำลังรีบอยู่ไม่เห็นนะ เขาบอกอยู่ว่าห้ามขัดขวางคนรีบคนเขากำลังรีบร้อนนี่ครับ เป็นท่าพิเศษครับเพิ่งจะรู้นะครับเนี่ยว่าใช้ได้ด้วย นี่ครับต้องลองดูใหม่ครับมันต้องกดชาร์จครับแล้วเราก็กดตีพร้อมกันนะ กดตีไปด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นจากที่ผมทำนะฮะนั่นก็คือน่าจะเป็นการกดวิ่งแล้วก็กดชิปไปนะก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการเร่ง speed ไปในตัวนะครับ
Whoa!
เอาละลอง ดูก่อน
Go get 'em!
อ๋อนึกว่าให้ไปไหนครับมาเก็บนี่เฉยครับ เอาเก็บ ให้หมดเก็บให้หมด ตังค์ก็มีตั้ง60,000 กว่าแล้ว ซึ่งเกมนี้เก็บตังค์ไม่ได้ยากหรอกครับ
That's it!
เอาละไปต่อครับ
Attaboy.
โดดลงไปเลยครับ ไปแล้วไป เลยไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยโอ้ยนั่นแหละครับสวยงาม โอ้ยตอนนี้แหละครับโอ้โหมาเต็มเลยเต็มเหนียวโอ้ยตายแล้ว อ้าวมันไปหนีกันหมดอะไรวะ พอเรามาปุ๊บมันหนีเลยไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ อ๋อมันห้ามเห็นเราครับ โดดไปตึงน่าสวยงาม ไปต่อครับ อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ โจอุ้ยตายแล้วโอ้มีรถทางด่วน ทางด่วนสายมรณะโอ้ยตายแล้ว อ๋อต้องใช้ตัวนี้โดยครับอ๋อเข้าใจแล้วครับ พอจังหวะครับ นี่ฮะโดดขึ้นไปครับปึ้งอุ้ยไม่ขึ้นด้วย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมึงมาใหม่ จึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้ยไม่ได้แล้วต้องรอกระโดดนี่แหละ จึงจึงอุ้ยตายเลยโอ้โหชนทีเดียวกระเด็นตายเลยครับ ไม่ได้แล้วแสดงว่าเราไปผิดรูปแบบแล้วไปครับโอ้นัดเดียวตายสุดยอดเลยแม่งแรงสัตว์ โอ้ยโอ้ยตายแล้วแล้วเราไปไงล่ะเนี่ย เอาละทิ้งก่อนทิ้งเพื่อนเราก่อนครับ ไปเองครับ อุ้ยตายแล้ว เกือบโดนโอ้เกือบโดนไปแล้ว ไม่เป็นไรครับไปเองเลยครับ อุ้ยโอ้ย อ๋อไม่ใช่ครับเราต้องเอาตัวมันมาให้ได้ครับ เพราะเราไปไม่ได้แล้วมันติดครับ คือมันต้องคิดแหละครับว่าจะไปไงครับเกมนี้มันต้องเน้นกระโดดนะครับ ครับตอนนี้ต้องปีนไปก่อนครับปีนไปอย่างรวดเร็วครับเพื่อจะไปเอาตัวนั้นกลับมาครับ แต่มันต้องมีวิธีครับ มันไม่ใช่กระโดดกันแล้วจะไป ไม่ได้ครับมันมีวิธีครับน่าจะกดช้านะครับ นะครับเราต้องลองใช้ speed jump เราก่อนโอ้โหตายแล้ว หนีไม่ทันเอาใหม่ไม่เป็นไร เรารู้เทคนิคอยู่ เราต้องพอไปได้แล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องไปไง โดดอุ้ยไอ้เหี้ยชนแต่ไกล ตายห่าอย่างว่องไว <coughs> ไปแล้ว อุ้ย มาอีกแล้วขอจังหวะก่อนนะไปแล้วไปเลยวิ่งโอ้ไม่ถึงอีกโอ้ยโอ้ยอุ้ยนั่นไงโดดได้สองที อุ้ย นั่นเข้าใจแล้วครับ ต้องใช้แรงบีบครับแรงดีดโอ้ยตายเลย เราต้องใช้แรงดีดของไอ้ตัวนี้มาด้วยครับมาช่วยครับแต่ว่าเราต้องกระโดดได้มีจังหวะครับ แหมโอ้โหสุดยอดเลยเมื่อกี้ชนไปเต็มเหนียว เริ่มกังวลใจแล้วแหมเมื่อกี้ชนไปเต็มเหนียวเลย ยากนะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันก็ไม่ได้ยากเท่า ไหร่ครับแต่ว่า
Easy boy.
มันก็ขึ้นอยู่กับความกะนะครับเราต้องกะให้แม่นนะครับไว้ง่ายครับกระโดดไปก่อนนะเห็นไหมครับถ้าเรากระโดดพลาดหน่อยเดียวแม่งชนเราตายเลยครับ โอ้นี่ตาย 2-3 รอบแล้ว กะยากมาก ผมเมื่อกี้อุตส่าห์โดดไปได้ มาแล้วเว้ยตรงนี้เว้ย โอ้ยตายแล้วนี่โดดอย่างนี้เลย เปิดตรงเนี้ยโดดโดดนั่นแหละครับโน่ขึ้นได้ด้วย ไงล่ะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน รอจังหวะใหม่ นั่นแหละครับเป๊ะครับโอ้ยสุดยอดหุยหุยลืมไปตรงนี้ก็มีอ้ายโอ้ยเกือบโดน โอ้ยเต็มเต็มอันนี้เต็มเต็มครับโอ้ยตายแล้วเลือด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 ข้าน้อยแล้วรีบวิ่ง เลือดข้าน้อยโอ้โหเกือบไปว้ายมาอีกแล้ว ตายโดนอีกแล้ว
Easy boy.
มาจังเลยแบบนี้เนี่ย โอ้ตอนนี้ระยะไกลมากนี่ครับหมาเมฟอุ้ยมาแล้วตายแล้ว มันเยอะสัตว์เลยต้องรีบครับรีบเพ่นน่าได้ที่ save แล้วครับ โอ้โหมาอย่างเยอะครับ อีกแล้วอุ้ยดง ไม่ได้แล้วดงโอ้ยอย่างนี้เราต้องใช้ speed jump ครับ speed jump ขึ้นไปครับอุ้ย เกือบไปแล้ว speed jump โดดนะเป็นไงครับ speed jump เข้ามาอย่าบังครับ อย่าบังครับรู้ไหมนี่เขตสัตว์สงวนนะ อย่าครับอย่าทำร้ายสัตว์ แล้วครับมาแล้วถึงนี่แล้วตีนี่ผ่านไปอย่างว่องไวตีตีตีนี่เป็นไง ไปอย่างรวดเร็วครับ โดด อุ้ยเต็มเต็มโอ้โหอันนี้ตายแล้ว
Easy, boy.
วายตายแล้วต้องรีบวิ่งอุ้ยตายอุ้ย โอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยต้องรีบเลย เกือบไปแล้วครับเกือบตาย
Come on, come on, start, you stupid!
ผมมาถึงนี่แล้ว
Need a hand? No, not at all. Why? No reason. So, can I have my key back, Blondie Belle? You didn't say the magic word. Fine. Can I please have my key back? Yeah, I think maybe. No. <laughs> Whoa, hold on, buddy. Easy, boy.
เราไปต่อครับเราต้องรีบไล่ตามมันครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยครับเราต้องรีบไปครับ เราต้องไล่ตามไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะทันมันนะครับโอ้โหมันยิงระเบิดมาด้วย โอ้ยตายแล้วอุ้ยมันยิงมาทีเดียวเกือบตาย อุ้ยตายแล้วโอ้โหมันยิงทีเดียว แทบน็อกโอ้โห โอ้ยตายแล้วโอ้โหโดนระเบิดอีก กันนำกันจัง โอ้ยตายแล้วอุ้ย
Go!
speed เลยนี่นำมันเลย
Easy, boy.
เหลือเชื่อครับแต่นำก็ไม่ได้ด้วยนำก็ไม่ยอมต้องไปตามมันไปเรื่อยๆนำมันก่อน นำมันดีสุดครับอุ้ยตายแล้ว เกือบตายแล้ววิ่งเลยรีบวิ่งเกือบตายแล้วต้องรีบจำอุ้ย ตายเลยโอ้โห ยอดเลยตายเลยโหเสียดายมากไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย โหเสียดายมากครับ เกือบจะได้ครับ เฮ้ยโดดอุ้ยไม่ทันแล้ว นะครับเราไม่ต้องรีบวิ่งก็ได้ครับเราตามมันทันอยู่นะครับ แค่นำมันไปสักพักหนึ่งครับโอ้ยตายแล้ว ตรงนี้แหละครับยากสุดโอ้ยตายเลย โอ้มันยากมากเลยมันต้องกระโดดหลบไอ้พวกนี้แล้วแม่งหลบไม่เคยพ้นเลยครับ โอ้ สุดยอด เรื่องเข้มข้นดีเกิน
Easy, boy.
โดดเลยนะมาโดด เห็นมันติดเดียวเราโดดเลย นะครับโดดครับโดด โดดโอ้ยโดนนี้แทนโดนอันสุดท้าย ตายแล้วชาร์จเลือดก็ไม่ได้ด้วยเราต้องตามไปเรื่อยๆ โอ้ยตายแล้วโอ้ยโดนแล้ว อุ้ยอันนี้รอดอันนี้รอดเฮ้ยโดนอันหลังแทน โอ้ยตายแล้วโอ้ยอันนี้ไม่ไหว แต่โดนบ่อยๆครับไม่ดีครับไม่ดี
Giddy up!
ว้าย โดนอีกแล้ว ตายแล้วโดนอีกแล้วว้ายโดนอีกแล้วตาย เฮ้ยไปไม่ทันโอ้โหเวลาก็ น็อต คืออะไรความเร็วใช่ไหมอู้ เริ่มตรงนี้เลยตายแล้ว ตายแน่ไม่เคยรอดเลย มันเยอะมันเยอะมากผมไม่ชอบเลยนะเกมที่เล่นแล้วแม่งตรงนี้เยอะเนี่ย แบบว่าข้างล่างเยอะๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยถนัดการหลบกระโดดหลบอะไรเงี้ย เนี่ยครับหมายว่ามันต้องกระโดดหลบแบบ โอ้ยเกือบ สุดยอดโอ้โหมันจะทิ้งกันอะไรนักหนา เห็นใจคนกำลังเล่นฝั่งนี้บ้าง โอ้ยทิ้งอีกแล้ว อันนี้โดดอ๋อเราต้องเห็นปุ่มใหญ่ก็พอครับโอ้ยโดนอีกแล้ว
Easy, boy.
โอ้ยตายแล้วตายแล้วโดดนะรอด ยังรอดอยู่ครับโดด โดด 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 โดดอันสุดท้ายไม่ทันชิบหายแล้วไง โอ้ยตายแล้ว โอ้ยแต่ยังรอดได้อยู่ยังรอดได้อยู่ยังมีโอกาสจะมีโอกาส มีโอกาสอยู่ทีนี้รู้สึกว่ามันจะเรียบเรียบ น่าจะทันอยู่น่าทันครับ
Are we done here? My breaker key? Please?
There. You know, you don't look anywhere near as good as you are.
Thanks. I think.
Oh, don't thank me yet.
<coughs> Great. Just great. <laughs> You know, little buddy, I think this is going to be the start of a beautiful relationship.
เอาแล้วครับจบแล้วครับ หลังจากจบจาก chapter นี้แล้วนะเราก็จะขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องเอาแบบนี้เลยดีกว่าครับเราไม่ต้องรอโหลด chapter ใหม่นะฮะก็คือจบงี้เลยแล้วกันนะครับก็ต้อง ขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ